One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเตรียมตัวที่จะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าภารกิจวันนี้นะคะ ในการนั่งเฮลิคอปเตอร์ชมเมืองจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเอิงมาเลยค่ะ
Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในชั้น 154 นะคะ เป็นชั้นที่สูงที่สุดของตึกเบิร์จคาลิฟา โดยปกตินักท่องเที่ยวทั่วๆไปก็จะอยู่ที่ชั้น 124 แต่เอิงบอกแล้วว่าถ้ามากับอักษราต้อง exclusive ที่สุด ดีที่สุดเลิศที่สุด นอกจากนี้เรายังสามารถทานอาหารไม่ว่าจะเป็นไวน์หรือเครื่องดื่มต่างๆ ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าถ้ามากับนี้แล้วมันจะเป็นเล้าสุดพิเศษสำหรับนักธุรกิจหรือนักท่องเที่ยวแบบ VIP ดูที่หน้าอกเอิงก็จะมีแปะสติกเกอร์ว่า VIP ไว้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาชมบรรยากาศในชั้นที่สูงที่สุดของตึกเบิร์จคาลิฟาตึกที่ได้ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดของโลกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ